สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้เป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมของทุกปีค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูคลิปย้อนหลังนะคะ ให้เข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่องหลัก ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วไปที่ playlist ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงกับทางช่องนี้เป็นครั้งแรก ขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe แทนค่าครูด้วยค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แทนค่าครูให้ด้วย ท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบละเอียด ดวงที่เป็นของตัวเองจริงๆ กรุณากรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ที่ใต้คลิป วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงทั่วไปในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกในเดือน ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ท่านน่ะมีเกณฑ์ที่จะหาเงินได้สองทางนะ ดวงมันจะหาเงินได้สองทางอ่ะ คุณควรจะทำบุญให้กับคนพิการ คนตาบอด คนที่กำลังเดือดร้อนน่ะ ไพ่มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าที่รักมักไม่ได้ ได้คนที่ตัวเองไม่รัก ในเดือนมิถุนายนน่ะ ถือว่าดวงคุณน่ะ ยังไม่แจ่มแจ่มใสเท่าไหร่นะ ยังไม่หมดเคราะห์ ยังไม่หมดเคราะห์ ดวงยังไม่แจ่มใส ยังไม่หมดเคราะห์ ดวงยังไม่แจ่มใส ชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย มันก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามา บางครั้งอ่ะ คุณก็รู้สึกเหมือนเป็นคนตาบอด รู้สึกเหมือนมืดแปดด้าน ทางด้านความรักเนี่ยนะ มันจะมีคนใหม่เข้ามาชอบคุณนะ แต่คุณน่ะพยายามจะคืนดีกับแฟนเก่าอ่ะ แต่ดูจากภาพไพ่อ่ะ มันก็เหมือนแฟนเก่าคุณน่ะ เขาอ่ะไม่ให้คุณเข้าบ้านอ่ะ เขามันเปรียบได้กับว่าเขาอ่ะไม่เปิดใจที่จะรักคุณแล้ว แฟนเก่า ตัวแฟนเก่าเนี่ย เขาอ่ะไม่เปิดใจที่จะรับรักคุณแล้ว เขาก็เหมือนเอาอิฐหินดินปูนทรายอ่ะ เขาก็ก่ออิฐปิดกั้นความรู้สึก ในอดีตเขาอาจจะเคยรักคุณมากนะ ในอดีตน่ะเขาอาจจะเคยรักคุณมาก แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ จบไปแล้วไง คือเรื่องเนี้ยมันก็คือมันจบไปแล้ว มันก็เหมือนกับ คุณก็ยังตัดใจไม่ได้กับอดีตที่ผ่านมา มันจะมีคนใหม่ๆมารักมาชอบคุณนะ มันจะมีคนใหม่ๆมารักมาชอบคุณ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย จะมีคนน่ะ อิจฉาริษยาหรือเป็นลักษณะเหมือนเขาหมั่นไส้มานานแล้วอ่ะ เหมือนกับ แต่งเรื่องอ่ะ เหมือนกับว่าคนวาดภาพก็เหมือนใส่สีตีไข่อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีคนมารักมาชอบคุณนะ แต่คุณน่ะยังไม่ลืมคนรักเก่า คนที่อิจฉาคุณ คนที่ คนที่เขาไม่ชอบคุณน่ะ คนที่คุณเองก็ ไม่ชอบเขาด้วย คนที่เขาอ่ะไม่ชอบคุณและตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ชอบเขาด้วยอ่ะ เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก นอกจากแบบ แต่งเรื่องใส่ร้ายอ่ะ มันจะมีคนใหม่ๆมาสนใจในตัวคุณนะ จะมีคนใหม่ๆอ่ะเข้ามาสนใจในตัวคุณน่ะ แต่ว่าคุณน่ะ จะถูกเพศตรงข้ามหมางเมิน เหมือนกับว่าคุณน่ะต้องการคืนดีกับคนรักเก่าอ่ะ แต่ทางนั้นน่ะเขาก็เดินผ่านไปอ่ะ เขาก็ทำเหมือนเขาไม่รู้จักคุณน่ะ แต่คนที่สนใจในตัวคุณน่ะ มี คนที่สนใจในตัวคุณน่ะมี เหมือนคุณน่ะเป็นตัวตลกในสายตาของเพศตรงข้ามอ่ะ แต่ว่าคนที่เห็นคุณค่าของคุณน่ะ คนที่ว่าเขาสนใจคุณ คนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณน่ะ และอยากจะ มอบความรัก มอบความรักให้คุณน่ะ มี มีเกณฑ์จะต้องไปหาหมอสุขภาพร่างกายทรุดโทรม ทำงานหนักหักโหม ทำงานหนักหักโหม จนป่วย ทำงานหนักเนี่ย ทำงานหนักจนป่วย แก่ป่วย ทำงานป่วย แต่จะจะได้เจอหมอเก่งๆมารักษานะ มีเพื่อนที่อยู่ทางไกลคนหนึ่งอ่ะ เขาจะเนี่ยเป็นประภาคารแล้วก็ส่งสัญญาณคบเพลิง จะได้รับข่าวจากคนที่อยู่ทางไกล จะมีคนที่อยู่ทางไกลส่งข่าวมา ในช่วงเดือน ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย คุณอะมีงานเข้ามาเยอะนะ มีงานเข้ามาเยอะ ทำงานหนักเพื่อลูกเพื่อเมีย เป็นคนรักลูก ยอม ยอม ยอมทำงานหนักเพื่อครอบครัว ได้ค่าแรงน้อย แต่ก็ทน คุณทำงานหนักเพื่อครอบครัว คุณตัวคุณเองอะ ตัวคุณเองอะ ยอมอดทนที่จะทำงานหนักเพื่อครอบครัว คุณยอมทำงานหนัก ตัวคุณเนี่ย ตัวคุณ ตัวคุณยอมที่จะทำงานหนักเพื่อครอบครัว คุณรู้ดีนะ ตัวคุณน่ะ รู้ดีว่า เออ หวังพึ่งใครไม่ได้ จะไปหวังพึ่งพาใครไม่ได้อะ เหมือนคนอื่นน่ะ เขาก็มีภาระรับผิดชอบเขาอะ คุณก็เลยแบบยอมอดทนทำงานหนักเพื่อครอบครัว จะไปหวังพึ่งพาพ่อแม่ ไปขอเงินญาติเนี่ย เขาก็คงไม่ให้ คุณก็เลยยอมทำงานหนักเพื่อที่ครอบครัวจะได้สุขสบาย สามใบนี้เนี่ยนะ อันเนี้ย Sincere Friend เพื่อนที่แสนดีได้รับข่าว จะมีคนมาหาที่บ้าน จะได้เจอเพื่อนเก่า ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่า ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะมาหาที่บ้าน จะมีเพื่อนมาหาที่บ้าน เป็นเพื่อนที่ดี เพื่อนสนิท Sincere Friend ก็คือเพื่อนที่แสนดี มิตรภาพดีๆกับเพื่อนเก่า เขาก็จะส่งข่าวมา ส่งไลน์มา ส่ง Messenger มา จะมีการเจอกัน เป็นเพื่อนเก่า เป็นเพื่อนที่นี่ เป็นเพื่อนที่นิสัยดี มีความจริงใจ นักทนาย ทนายความ อ้าว ทนายความตำรวจ เอ๊ยยังไง จะมีคดีเหรอ โจร อันเนี้ยเขาเรียก Prison Man คนขี้คุก สันติบาลตำรวจ ทนายความ โจร เอ ในเดือนมิถุนายนน่ะ ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เอ่อ มิจฉาชีพ จะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความ ให้ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความ มีปัญหากับโจร มีปัญหากับคนไม่ดี อาจจะมีปัญหาเรื่องคดีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คดีหมิ่นประมาท คดีโดนโกง ถูกหลอกเงิน ถูกโกงเงิน ถูกหลอกเงิน จะมีปัญหาเกี่ยวกับ เนี่ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับคดีความตำรวจ มีคนโกง อาจจะมี ไม่รู้อ่ะ บางคนอาจจะโดนหลอกเงินก็ได้นะ บางคนอ่ะอาจจะถูกโกงแชร์ บางคนถูกโกงแชร์ อาจจะมีบางคนน่ะโดนโกงแชร์ คุณน่ะอาจจะโดน ตัวคุณน่ะอาจจะโดนเขาโกงแชร์ คุณก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ปรึกษากับทนาย คุณอาจจะโดนคนเอาเปรียบถูกคดโกง ทำให้เสียใจมาก ก็เลยต้องปรึกษาทนายเพราะว่าโดนหลอกเงินไปเยอะ ได้ไพ่บุรุษไปรษณีย์ คนป่วย อาจจะสั่งของออนไลน์เยอะ แม่ลูกผูกพัน สุขภาพร่างกายของคุณน่ะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ปัญหาสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่ง สภาพร่างกายของคุณน่ะ มันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ คุณป่วย คุณอ่อนแอ สภาพร่างกายและจิตใจมันท้อแท้ มันอ่อนแอ มันท้อแท้เหลือเกิน คุณท้อแท้สิ้นหวัง จะได้รับข่าวจากทางไกล คุณอาจจะเสียเงินน่ะ ซื้อของออนไลน์เยอะ สั่งของใน Lazada เยอะ สั่งของใน Shopee บุรุษไปรษณีย์ส่ง ส่ง เมื่อก่อนบุรุษไปรษณีย์จะส่งจดหมาย เดี๋ยวนี้บุรุษไปรษณีย์ก็จะส่งแต่กล่องกล่องกล่อง คุณอาจจะสั่งของออนไลน์เยอะ ป่วยสุขภาพร่างกายทรุดโทรม สั่งของออนไลน์เยอะ คุณจะได้รับความรัก คุณจะได้รับความรักจากแม่ ได้รับความรักจากลูก ได้รับความรักจากลูก ได้รับความรักจาก ครอบครัว ได้รับความรักจากครอบครัวนั่นเอง มาดูกันต่อนะคะ พระแม่ลักษมี ความมั่งคั่งร่ำรวย อหิงสา ยามัต การเงินน่ะดี ธุรกิจการงานดี กิษณะ ไพ่ดีหมดเลยนะ คุณจะมีความรักครั้งใหม่ การเงินดี หยิ่งในศักดิ์ศรี ยอมหักไม่ยอมงอ จะมีโอกาสที่ดีอ่ะในการเริ่มต้นธุรกิจ ในธุรกิจที่คุณทำเนี่ยจะมีโอกาส ได้เงินก้อนโต ธุรกิจของคุณน่ะจะมีความก้าวหน้า มีโอกาสหาเงินก้อนโตได้ มีเกณฑ์ถูกหวย หาเงินก้อนโตได้ มีโชคมีลาภ จะมีคนใหม่เข้ามานะ จะมีคนใหม่เข้ามา จะมีคนใหม่เข้ามามอบความรักให้ เทวีลลิตา เทวีแห่ง ไสยศาสตร์ คาถาอาคม เวทมนต์ การชำระล้างร่างกายและจิตใจ การชำระล้างสิ่งชั่วร้าย การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การ ถอนคุณไสย การชำระล้างร่างกายและจิตใจให้สะอาด พระพิฆเนศ เทพแห่งการขยัดขจัดอุปสรรค เทพแห่งสติปัญญา แม่กาลี การเอาชนะศัตรู พระแม่ราธา การรอคอยที่สมหวัง การรอคอย ที่เนิ่นนาน จะได้คืนดีกับแฟนเก่าคนรักเก่า ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ท่านที่ รอคอยคนรักอ่ะจะได้สมหวังนะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยท่านจะได้คืนดีกับคนรักเก่า ท่านจะสามารถเอาชนะศัตรูหมู่มารได้ เป็นช่วงที่ท่านน่ะสนใจในเรื่องคาถาอาคม สนใจในเรื่องไสยศาสตร์ คาถาอาคม ท่านสามารถเอาชนะศัตรูหมู่มารได้ อุปสรรคต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยจะจบลงด้วยดี เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะให้ความสนใจทางด้านคาถาอาคมไสยศาสตร์ การรักษาสุขภาพ เทวีลลิตาเป็นเทวีที่ถือกำเนิดขึ้นจากพลังของทวยเทพ เมื่อลงมาปราบมารเนี่ย เป็นเทวีที่ต่างจากพระแม่กาลีนะ พระแม่กาลีเนี่ยจะเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมา จะเป็นปางอสูรเขี้ยวโง้งตัวอ้วนดำ หน้าตาดุร้ายน่ากลัว เทวีลลิตาเนี่ยจะเป็นเทวีที่มีความเชี่ยวชาญในเวทมนต์คาถาอาคมอ่ะ สามารถเอาชนะศัตรูได้ด้วยสติปัญญา เอาชนะศัตรูได้ด้วยไสยศาสตร์คาถาอาคมนะคะ แล้วก็จะเป็นพระแม่ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับพวก เอ่อ การถอนคุณไสยอะไรด้วยอะค่ะ Birthday Travel Let go ไพ่ Birthday เนี่ยจริงๆความหมายมันแปลกนะ Patrick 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 ไพ่ Birthday เนี่ยความหมายของไพ่อ่ะมันระบุไว้เลยนะว่าเหมือนคุณจะมีโอกาสได้รู้ความลับบางอย่างหลังวันเกิดของตัวเองอ่ะ หลัง หลังวันเกิด หลังวันเกิดของตัวเองอ่ะ คุณจะมีโอกาสได้รับรู้ความจริงหลายๆอย่าง คุณจะมีโอกาสหลังวันเกิดตัวเองอ่ะ คุณจะมีโอกาสได้รู้ความจริง ได้รู้ความลับ มีโอกาสได้รู้ สิ่งที่สำคัญมากกับชีวิตของคุณในอนาคต คุณมีโอกาสที่จะได้รู้ความลับอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมาก ไพ่บอกให้คุณอ่ะไปเที่ยว travel ไพ่ใบนี้คือไพ่ travel อ่ะ เหมือนกับว่าการไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไปจะทำให้ สภาพจิตใจของคุณน่ะมีความสุข Let's go เนี่ยหมายถึงหลังจากนอนหลับพักผ่อนเต็มที่แล้ว หลังจากรีแลกซ์ หลังจากนอนหลับพักผ่อนเต็มที่แล้วอ่ะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หรือมุ่งไปข้างหน้า Practice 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 ก็คือแบบทดสอบแบบทดสอบแบบทดสอบ ชีวิตของคุณน่ะยังต้องเจอมรสุมอีกเยอะ Practice แบบทดสอบที่หนึ่ง Practice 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 ก็คือแบบทดสอบชีวิตครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามในชีวิตของคุณน่ะยังจะต้องเจอเรื่องราวต่างๆมากมายหรือแบบทดสอบมากมายที่จะเข้ามาจะมีแบบทดสอบต่างๆมากมายที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะเพื่อเปลี่ยนแปลงคุณแล้วก็ทดสอบคุณค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีพิจิกกับชาวลัคนาพิจิกโชคดีค่ะ